อันนี้ทดสอบเตียงวิคตอรี่นะครับ อันนี้เป็นรีโมทเดิมที่ชำรุด อันนี้รีโมทใหม่นะครับ ที่เป็นของ MSMED นะครับ เราทดสอบส่วนศีรษะขึ้นลงนะครับ ใช้ได้ อันนี้ ลงได้นะครับ ทีนี้ทดสอบ ในส่วนเท้า นะครับ ระดับเตียงขึ้นลง ก็ใช้ได้ ดูยังไง นี่ขึ้นลงนะครับ ใช้ได้ เข่า นะครับ นี่ระดับเข่า ระดับเข่า ใช้ได้ ศีรษะ ขึ้นลง ใช้ได้ โอเค